ผู้อำนวยการ
ครับ
หลังจากผมไปรับงานก็ผมเห็นว่าโรงเรียนได้ดำเนินการมา แล้วมี ภาพลักษณ์ที่ดีเด็กนักเรียนเนี่ยมี ความเป็นระเบียบวินัยแล้วก็เป็นเด็กที่น่ารัก ก็เลยต่อเนื่องโครงการในปีที่53ต่อและจนถึงปี54ในปัจจุบันครับ
ในส่วนที่อาจารย์สังเกตดูว่า เด็กที่มีการพัฒนาการเกี่ยวกับเรื่องของเด็กดีมีวินัยที่เราไปได้เป็นเครือข่ายกับโรงเรียนต้นบากเนี่ยอาจารย์มองดูว่าแตกต่างกับ เด็กนักเรียนในโรงเรียนที่อาจารย์เคยผ่านมาไหมครับ
แตกต่างครับเพราะหลังจากที่ผมไปรับงานผมก็ เชิญคณะครูคัดเลือกตัวแทนผู้ปกครองและก็ตัวแทนนักเรียนไปดูงานอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ก็ไปเห็นประจักษ์ จริงๆว่านักเรียนเนี่ยมีความเป็นระเบียบเรียบร้อย แล้วก็เป็นเด็กที่น่ารัก ก็เลยสานต่อโครงการว่าเป็นเรื่องที่ดีที่จะ สร้างความมีวินัยให้กับนักเรียนได้คงอยู่อย่างต่อเนื่อง ก็เลยดำเนินโครงการนี้ต่อนะครับ
คงต้องเรียนถามอาจารย์เพ็ญใจว่าในส่วนของเด็กที่อาจารย์เริ่มตั้งแต่ต้นโครงการใช่ไหมครับ
ค่ะ
ในส่วนที่อาจารย์มองว่า ตอนนั้นเนี่ยทำไมถึงได้ให้ความสนใจเกี่ยวกับแนวคิดในการสร้างเด็กดีมีวินัยของโรงเรียนต้นบากราชบำรุงครับ
โดยพื้นฐานโรงเรียนนะคะโรงเรียนเป็นโรงเรียนที่อยู่ ในเมืองอยู่ขอบแดนชายแดนเมืองนะคะ
ครับ
ก็เลยนักเรียนส่วนใหญ่เนี่ยค่อนข้างที่จะ มีพฤติกรรมที่ไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่
ครับ
นะเพราะฉะนั้นทางเรียนก็ไปเห็นแบบต้นแบบมาเราก็เลยคิดว่าถ้าเรานำพฤติกรรมตรงนี้มาปรับใช้กับนักเรียนเราเนี่ยมันคงจะเป็นผลดีก็เลยได้เข้าร่วมเป็นเครือข่ายกับโรงเรียนต้นบากค่ะ
ของ โรงเรียนอาจารย์โรงเรียนวัด ทุ่งหวังเนี่ยอยู่ห่างจากโรงเรียนต้นบากไกลไหมครับห่างไกลขนาดไหนครับ
ค่ะ ประมาณ15 กิโลค่ะ
15 กิโลก็ไม่ใกล้นะฮะในสำหรับต่างจังหวัด
ค่ะค่ะ ค่ะ
พฤติกรรมของผู้ปกครองหรือวิถีชีวิตของผู้ปกครองนั้นเหมือนกับที่ต้นบากไหมฮะเรื่องของเป็นชาวสวนยาง
อ๋อไม่ค่ะที่ทุ่งหวังนี่เป็นโรงเรียนที่อยู่ใกล้ๆตลาดนะคะเพราะฉะนั้นชาวบ้านที่ส่วนใหญ่จะเป็นผู้ปกครองที่ย้ายมาจากที่อื่นมาอยู่ในพื้นที่
ไม่ใช่ใช่ไหมฮะ ครับ
เพราะฉะนั้นเป็นการยากที่ว่าเราจะควบคุมนักเรียนว่าจะต้องอยู่กับเราตลอดเนี่ยเขาต้องกลับไปช่วยพ่อแม่เขาต้องมีกิจกรรมอื่นที่ทำเสริมอีกมากมายที่บ้านเพราะฉะนั้นการที่ว่า
ครับ
สร้างวินัยเด็กตรงนี้เนี่ยก็เลยต้องหากิจกรรมที่มาเสริมเพื่อจะทำให้เด็กมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นนะ
ลักษณะของคุณพ่อคุณแม่กับเด็กมีความสัมพันธ์กันดีไหมครับหรือจะถูกทอดทิ้งแบบเดียวกับต้นบาก
น้อยมากค่ะน้อยมากค่ะเพราะว่าผู้ปกครองต้อง ปากกัดตีนถีบนะคะต้องหากินด้วยตัวเองเป็นส่วนใหญ่
คือส่วนมากประกอบอาชีพก็เลยไม่มีเวลาดูแลลูกหลานใช่ไหมครับ
นักเรียนค่ะ ค่ะ และยังมีอีกส่วนหนึ่งนะคะที่ว่ากำพร้าอยู่กับย่าอยู่กับยาย
ครับ
และโอกาสที่คุณย่าคุณยายจะไม่ได้มาดูแลเด็กตรงนี้เนี่ยยากเด็กจะต้องไปหาเงินเพื่อมาใช้ชีวิตตัวเองอย่างนี้ค่ะก็เลยทำให้นักเรียนส่วนใหญ่ก็เป็นเด็กที่ค่อนข้างจะ ต้องต่อสู้ด้วยตัวเองอะค่ะ
เพราะฉะนั้นโรงเรียนวัดทุ่งหวังเนี่ยสภาพของครอบครัวก็อาจจะแตกต่างกับต้นบาก
ค่ะพื้น
แต่มาเข้า
ครับ
ฐาน
กิจกรรมแล้วสามารถจะใช้ได้เหมือนกัน
ต่างกัน
ค่ะเอามาใช้ได้เหมือนกันค่ะ
ใช่ไหมครับ ในส่วนที่อาจารย์สุพรมองเนี่ยครับว่า อาจจะจากประสบการณ์ที่อาจารย์เคยอยู่ที่อื่นมาแล้วมาดูกิจกรรมตรงนี้อาจารย์มองดูว่า
ครับผม
สิ่งนี้มันเป็นวิธีการที่เกิดประโยชน์ในการสร้างเด็กดีมีวินัยมากน้อยแค่ไหนครับ
จาก ประสบการณ์ที่ผมเคยทำงานมาแต่พอไปเห็นกระบวนการของโรงเรียนต้นบากราชบำรุง
อืม
แล้วก็วิธีการที่ทำเนี่ยเป็นการให้เด็กได้ทำอย่างต่อเนื่องปลูกฝัง และเด็กทำเป็นประจำทุกวันนะครับไม่ว่ากิจกรรมเรื่องของการวางรองเท้าซึ่งเป็นการฝึกสมาธิฝึกวินัยเด็กตั้งแต่เบื้องต้น
ครับ ครับ
ในการทำงานแล้วพอเรื่องอื่นๆเนี่ย มันก็จะค่อยๆตามมาในเรื่องของพฤติกรรมนักเรียนตั้งแต่เรามองในสิ่งเล็กๆก่อน ที่เด็กที่เรื่องง่ายๆที่นักเรียนทำได้
ครับ
เป็นการฝึก จนเคยชิน
ครับ
แล้วเขาก็ทำในเรื่องง่ายๆได้ต่อไปก็จะทำเรื่องยากขึ้นยาก จนกระทั่งติดตัวติดเป็นนิสัยมันก็จะเกิดเป็นวินัยในเรื่องของเรื่องใหญ่
อืม เรื่องอื่นๆได้อีกใช่ไหม
เรื่อยๆได้ต่อเนื่อง
ฮะ
ครับ
จุดที่อาจารย์สุพรพูดเนี่ยผมคิดว่าเป็นจุดที่สำคัญจริงๆแล้วเอาง่ายๆเนี่ยนะฮะการวางรองเท้าให้มีระเบียบก็เป็นการสร้างวิถีชีวิตเหมือนกัน
ครับ ครับ ครับ
ในส่วนที่ อาจารย์แพนใจมาเอามาจากบ้านบากต้นบากเนี่ยนะครับ ได้มีการประยุกต์อะไรบ้างไหมฮะหรือทำวิธีการเดียวกัน
เริ่มแรกก็ใช้วิธีการเดียวกับต้นบากก่อนค่ะ
คือใช้ระบบ
ค่ะใช้ระบบนั้น
อืม
พี่รหัสและพี่สอนน้อง
ก่อนค่ะ ไม่ค่ะไม่ค่ะใช้ระเบียบการวางรองเท้า
อ๋อครับ
ค่ะมา
อืม
ครับ
เป็นตัวเริ่มเสริมอันแรกก่อนค่ะ
ครับ
เป็นกิจกรรมที่เด็กแปลกไปจากเดิมจากที่วางรองเท้าปกติทั่วไปนะคะก็จะวางเอาหัวรองเท้าเข้าใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
นี่พอมีอะไรที่มันแปลกไปจากเดิมเด็กก็จะมีความรู้สึกว่า มันเป็นสิ่งที่แปลกโอ้น่า
อืม
ควรจะทำพี่ทำเห็นพี่ทำน้องทำทุกคนก็ตื่นเต้นกันใหญ่ก็ทำในสิ่งที่
อืม อืม
ถือว่าเป็นสิ่งที่ใหม่ในโรงเรียน
ครับ
เราเริ่มจากวินัยตรงนี้ไป พอจับวินัยตรงนี้ได้เราก็มาจับระเบียบแถวค่ะบอกว่าธรรมดาปกติการเข้าระเบียบแถวนี้เด็กนักเรียนก็ทำอยู่แล้วในโรงเรียนแต่พอเริ่มออกไปเป็นรูปแบบเด็กก็จะ
ครับ ครับ ครับ
มีความรู้สึกว่าต้องทำให้มันเป็นรูปแบบขึ้นนะก็เลยวินัยก็เริ่มค่อยๆมา
ครับ อืม
สร้างความ รับผิดชอบ สร้างระเบียบสร้างระบบให้แก่นักเรียนขึ้นมาด้วยตัวเองค่ะ
ครับเอาเริ่มต้นอย่างง่ายๆเนี่ยนะฮะ
อืม
ค่ะเริ่มง่ายๆ
ครับผม
การวางรองเท้าแต่เดิมนั้น
ค่ะ ค่ะ
อืม
อาจจะหัวเข้าบ้างหัวออกบ้าง
ค่ะวาง ค่ะ
ต่อไปนี้ทุกคนมีกฎเกณฑ์แล้วต้องวาง
ค่ะ
ครับ
หัวออกหมดทุกคนก็เริ่มตื่นเต้นแล้วทำกัน
ค่ะ ค่ะตื่นเต้นกับวินัยใหม่
แล้วก็มาเรื่องของระเบียบแถว
ค่ะมาระเบียบแถว
แล้วเอาเรื่องของรหัสหรือพี่สอนน้องอะไร
ยังค่ะยังไม่ได้ลงเรื่องนั้นค่ะค่ะ
ยังไม่ได้ลงมาถึงตรงนั้นใช่
ครับผมครับ
ยังไม่ลงถึงนั้นค่ะแต่เรามาใช้วินัยเรื่องการออมเป็นการฝึกความซื่อตรง
ไหมครับ ครับ
วินัยออมนี้มีสองอย่างนะคะ
อืม ครับ
ก็คือการออมเงินกับออมความดี
ครับ
ออมเงินนี่คือทุกคนต้องออม วันละ1 บาท
ครับ